สวัสดีค่ะ ขอยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ Channel Paitielma นะคะ ในช่วงของหนูบิวมีเรื่องเล่าค่ะ ตอนนี้เป็น EP ที่ 5 แล้วนะคะ วันนี้บิวจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังถึงขั้นตอนการทำ Green card ที่ประเทศเม็กซิโกด้วยตัวเองค่ะในช่วงโควิด ถ้าพร้อมกันแล้วนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะการทำ Green card นะคะด้วยตัวเองนะคะที่ประเทศเม็กซิโกเนี่ย เนื่องจากว่ามันเป็นช่วงของสถานการณ์โควิดนะคะ มันเลยทำให้สถาบันแห่งชาติของการย้ายถิ่นหรือที่เรียกว่า INB เนี่ยเขาไม่อนุญาตให้คนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปภายในสำนักงาน ดังนั้นนะคะ เพื่อนๆจะต้องเตรียมเอกสารและความพร้อมของตัวเองเข้าไปดำเนินการคนเดียวนั่นเองค่ะ ในส่วนของเอกสารนะคะที่ใช้ในการทำใบเขียวหรือ Green card นะคะ ก็จะมีดังนี้ค่ะ 1 นะคะ แบบฟอร์มการยื่นคำร้องนะคะในการทำ Residente Temporal นะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์ของรัฐบาลนั่นเองค่ะ 2 นะคะพาสปอร์ตตัวจริงของเพื่อนๆนะคะ พร้อมถ่ายสำเนานะคะ 2 ชุด ในส่วนของตรงนี้นะคะ เพื่อนๆนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าพาสปอร์ตของเพื่อนจะเหลืออายุ 1 หรือ 2 เดือนก่อนที่จะหมดอายุนะคะ เพราะว่าที่นี่ค่ะ แค่มีพาสปอร์ตที่ยังไม่หมดอายุก็สามารถใช้ดำเนินการได้เลยค่ะ 3 นะคะ พาสปอร์ตตัวจริงของแฟนเพื่อนๆนะคะ พร้อมกับสำเนา 2 ชุดค่ะ 4 นะคะ บัตรประชาชนหรือ ID นะคะ ของแฟนเพื่อนๆนะคะ และสำเนา 2 ชุดค่ะ 5 ทะเบียนสมรสตัวจริง 2 ชุดนะคะ พร้อมกับถ่ายสำเนา 2 ชุดค่ะ 6 นะคะ เตรียมในส่วนของบิลค่าโทรศัพท์ หรือบิลค่าไฟนะคะ ที่มีชื่อของแฟนเพื่อนๆเพื่อกับสถานที่ที่อยู่จริงของเพื่อนๆนะคะ เตรียมไปด้วยค่ะ 7 นะคะ ก็คือสลิปการโอนเงินนะคะ เป็นค่าธรรมเนียมนะคะ จากธนาคาร ตัวจริงพร้อมถ่ายสำเนา 1 ชุดค่ะ ค่ะ เมื่อเพื่อนเอกสารทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะ เพื่อนจะต้องการจองคิวนะคะ เว็บจากทางเว็บไซต์นะคะ เพื่อที่จะเข้าไปดำเนินการ แต่ว่าถ้าหากว่าบางคนไม่ได้จองคิว แต่จะ walk in นะคะ ก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ แต่ต้องเดินทางไปที่สำนักงานประมาณ 8 โมงค่ะ เพราะว่าสำนักงานจะเริ่ม งานประมาณคลิกในการ อันนี้ส่วนตัวของบิวเนาะ บิวเพิ่งยื่นเมื่อเดือนกรกฎาที่ผ่านมานะคะ บิวจะให้แฟนนะคะ เป็นเขียนว่าเอกสาร ในกรณีที่เราไม่รู้นะว่าเอกสารของเราอ่ะมันครบหรือมันไม่ครบ นะคะ แต่ว่าเอกสารที่จะต้องการขอเพิ่มเติมเนี่ย มีอะไรบ้าง ก็ให้เขาเขียนมา แล้วก็เราสามารถที่จะกลับมายื่นเอกสารเนี้ยได้อีกครั้งเมื่อไหร่ และที่เคาน์เตอร์เดิมไหม ตรงนี้เพื่อนๆถามว่าอาจจะถามว่าทำไมถึงจะต้องเขียนใส่ในกระดาษนะคะ เนื่องจากว่าที่สำนักงานเนี้ยค่ะ เขาจะไม่อนุญาตให้ใช้โทรศัพท์มือถือ เพราะฉะนั้น Google จะไม่สามารถใช้ได้ค่ะ หลังจากที่เพื่อนๆเตรียมเอกสารตรงนี้ไปแล้วนะคะ เพื่อนๆต่อแถวใช่ไหม ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็จะถามว่าชื่ออะไร แล้วก็มาทำเอกสารเรื่องอะไร จากนั้นเขาก็จะปล่อยคิวรันเข้าไปข้างใน พอไปถึงข้างในเนี่ย มันก็จะมีเป็นเก้าอี้ให้เรานั่งรอ แต่ทีเนี้ยในส่วนของตรงเนี้ยเวลาที่เขาเรียกเคาน์เตอร์ค่ะ อย่างที่บิวไปมันจะมีประมาณ 40 เคาน์เตอร์ จะบอกเพื่อนๆว่า อย่างน้อยเพื่อนๆควรจะท่องเลข1ถึง40 ให้ได้ เพราะว่าเวลาที่เจ้าหน้าที่เขาบอกอะค่ะ เขาจะพูดเป็นภาษาสเปนว่าคุณจะต้องไปเคาน์เตอร์ไหน ทีเนี้ยบางครั้งเนี่ย คนข้างๆก็ไม่ได้สามารถพูดภาษาอังกฤษกับคุณได้นึกออกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องช่วยเหลือตัวเองในการสามารถไปที่ถูกเคาน์เตอร์ เพราะแค่สำนักงานที่เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ยื่นในส่วนของการทำใบเขียวอย่างเดียว มันสามารถในเรื่องของการทำ work permit ของคนที่จะมาจดทะเบียนการค้าทำเอกสารต่างๆ เพราะฉะนั้น มันจะไม่ได้มีแค่ในส่วนของตรงนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นบางทีเราจะต้องช่วยเหลือตัวเองได้บ้างนะคะ เมื่อไปถึงที่หน้าเคาน์เตอร์ปุ๊บ เขาจะถามเป็นภาษาสเปนแหละว่าเรามาทำอะไร แต่แบบด้วยความที่เราอาจจะไม่ได้พูดได้สเปนแบบเป๊ะเป๊ะ100%ถูกไหม เพราะฉะนั้นเราก็จะพูดแค่แบบเราแบบคือ residente temporal คือเขาก็รู้แล้วว่า อ๋อ โอเค คุณจะมาทำใบเขียว ทีนี้เขาก็จะขอเอกสารเราทั้งหมดนะคะ เอกสารเราก็ยื่นให้เขาไปทั้งหมด ค่ะ หลังจากที่เขาตรวจเอกสารทุกอย่างของเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาก็จะมีแบบเหมือนมีใบให้มาว่า อ๋อ เอกสารของคุณน่ะ ตามนี้ตอนนี้ถูกต้องนะ เหมือนกับเป็นการเซ็นว่ายืนยันความถูกต้องของเอกสาร จากนั้นเขาก็จะบอกให้เพื่อนๆน่ะเดินแบบพูดว่าให้เราเดินไปที่อีกเคาน์เตอร์หนึ่งเพื่อที่จะไปทำ CURP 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 คืออะไร CURP มันก็จะเป็นเหมือนเลขบัตรประชาชนของเราอะค่ะ อ่ะฮะเขาก็จะให้เราไปทำตรงนั้นเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นเขาก็จะให้เราเดินขึ้นไปที่ ชั้น2ก็จะบอกให้เราเดินไปขึ้นไปที่ชั้น2แล้วเพื่อที่จะไปถ่ายรูป ในส่วนของขั้นตอนตรงนี้มันก็จะมีอีกเหมือนกันจะมีเจ้าหน้าที่อ่ะที่เขาจะสอบถามคุณอีกเหมือนกันนะคะ แต่ว่าตรงนี้ในเมื่อเขาเห็นว่าเราเป็นต่างชาติใช่ไหม เห็นเราเป็นต่างชาติก็จริง แต่จะบอกว่า เขาก็พูดสเปนกับคุณอยู่ดี <laughs> นึกออกปะ เออ คือที่เนี่ยถึงแม้ว่าจะทำงานกับคนต่างชาติ แต่ก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่พูดภาษาอังกฤษได้จริงๆอ่ะแค่แบบน้อยมากน่าจะ 2-3 คนเองอะไรเงี้ยแต่ทีเนี้ยโอเค แต่เราก็โชคดีนะที่แบบตอนที่เราไปถ่ายรูปทำบัตรของเราอ่ะ เราเจอเจ้าหน้าที่พูดภาษาอังกฤษได้ แต่ถามว่าเขาเก่งไหมเขาก็ไม่ได้เก่งหรอกค่ะ แต่ว่าเขาพอที่จะพอสื่อสารกับเราได้ ซึ่งในส่วนของตอนที่เราถ่ายรูปทำบัตรเนี่ย เขาก็จะมีการถามข้อมูลส่วนตัวเราเพื่อยืนยันแบบเหมือนอารมณ์ประมาณว่าเฮ้ยเราไม่ได้จ้างแต่งนะนึกออกไหมหมายถึงว่าเขาก็จะถามว่าชื่อสามีคุณชื่ออะไร คุณมาจากที่ไหน คุณทำงานไหม คุณ ส่วนสูงเท่าไหร่อะไรประมาณนี้เจอกันกับแฟนที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย ในส่วนของตรงเนี้ย ก็คือก็ตอบตามจริงไปอะค่ะว่า ว่าเป็นอะไรยังไงเนาะหลังจากที่เราถ่ายรูปเสร็จปุ๊บก็เหมือนทำบัตรประชาชนเรา แล้วก็รอเวลาประมาณแป๊บนึงเขาก็จะได้บัตรมาเลย ซึ่งบัตรในตัวของตัว temporary ตัวเนี้ยก็จะอยู่ได้แค่ 1 ปี เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมาต่ออีกในปีหน้านะคะ
Green card เนี่ยมันโอเค
มี 2 ประเภท มันเป็น green card resident temporal ใช่ไหมสำหรับ ในกรณีที่มีการสมรสกับอีกอันหนึงก็คือการที่เป็น work permit มันก็จะมีเป็นเหมือนใบเขียวเหมือนกัน ซึ่ง มันต่างตรงที่ว่าถ้าเป็นในตัวของเรามาด้วยการแต่งงานเนี่ย เราจะต้องต่อ resident เนี่ย2ปี คือต่อปีต่อปี แล้วปีที่ 2 ขึ้นปีที่ 3 เราจะเปลี่ยนเป็น permanent ก็คือใบอยู่ถาวร ซึ่งเราจะไม่ต้องมาทำเอกสารอะไรอีกแล้ว แต่ขั้นตอนปี 1 กับปีที่ 2 ก็จะทำขั้นตอนเหมือนเดิมก็คือทำเหมือนกันนั่นเองค่ะ ก็คือจะต้องมายื่นเอกสารอะไรทุกอย่างเหมือนกัน แต่ในส่วนของตัว Green Card ที่เป็น work permit เพื่อนๆจะต้องมาต่อการทำงานเนี่ยปีต่อปีค่ะ ก็มาต่อที่สำนักงานนี่แหละปีต่อปี แล้วก็จะมีอีกเคสหนึ่งในกรณีที่เพื่อนๆเนี่ย อาจจะไม่ได้แต่งงานกับชาวเม็กซิกัน แต่ว่ามีลูกด้วยกันยังไม่ทันได้แต่งงานยังไม่จดทะเบียนสมรสอะไรก็ตามแต่ เพื่อนๆจะได้ใบพาสก็คือเปลี่ยนเป็น permanent เลยก็คือเป็นถาวร เนื่องจากว่า แต่ว่าคุณนะเป็นมารดาของพลเมืองที่นี่ เพราะฉะนั้นคุณก็จะได้สิทธิ์ในการที่ทำเป็น permanent ไปเลย โดยที่ไม่ต้องมาทำเป็น green card นั่นเองค่ะ เราแต่งงานที่เนี่ย ตัว green card ที่เราได้เนี่ย จริงๆแล้วเราไม่สามารถใช้ในการทำงานได้นะคะ แต่ว่าก็มีคนแอบทำแหละ แต่จริงๆแล้วคือมันถ้าเจ้าหน้าที่ถามแล้วจริงๆก็คือเราจะยังไม่สามารถทำงานได้จนกว่าเราจะได้เปลี่ยนเป็น permanent นั่นเอง ทีเนี้ยบิวจะมาเล่าให้ฟังในส่วนของแบบ ประสบการณ์ส่วนตัวเนาะว่า ตอนที่ไปยื่นเอกสารอะถ้าสมมติในกรณีที่เพื่อนๆแบบไปยื่นแล้วเอกสารแบบ ไม่ครบแล้วต้องออกไปทำใหม่เพื่อที่จะกลับเข้ามาใหม่อะ คือบางครั้งอะจะบอกว่าเจ้าหน้าที่เขาอะ แต่ละเคาน์เตอร์เอกสารที่ขอไม่เหมือนกันเลยนะ คือสมมติบางคนบอกขอใช้ ทะเบียนสมรสตัวจริง 2 ชุดใช่ป่ะ แต่พอไปเคาน์เตอร์นึงเขาอาจจะเอาแค่1ชุดแล้วเอาสำเนา หรือแบบบางคนคือแบบ ทำสำเนาไปแต่ไม่เอาตัวจริงไป คุณก็ต้องกลับไปเอาเอกสารกลับมาใหม่ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเตือนว่าตอนที่กรอกในแบบฟอร์มอะค่ะ อยากให้เพื่อนๆเช็ครายละเอียดให้ดีเลยนะว่าไม่ต้องจะต้องไม่มีแบบความผิดเลยอะหมายถึงว่าตัวเอกสารทุกอย่างจะต้องแบบตัวเลขตัวอักษรจะต้องเป๊ะหมดทุกอย่าง แล้วก็เป็นปัญหาเยอะมาก คิดว่าน่าจะเจอ คิดว่าจะต้องมีคนเจอเหมือนบิวแน่ๆ ก็คือตอนที่ ไปจ่ายค่าธรรมเนียมอะเราโอเคเขาอาจจะเขียนบอกว่าให้คุณไปจ่ายค่าธรรมเนียมที่ธนาคาร แต่เขาไม่ได้ระบุว่าธนาคารอะไรถูกป่ะ ทีเนี้ยอย่างตัวบิวอะไปจ่ายที่ธนาคาร แซนแทนเดอร์ก็คือความที่คนเอเชียเรา มันไม่มีชื่อกลาง มันไม่มีชื่อกลาง เพราะฉะนั้นไอ้ตรงระบบที่เขาใส่เข้าไปอ่ะเขาก็จะใส่เป็นชื่อเรา แล้วก็จะมี x cross นามสกุลใช่ป่ะ ปัญหาก็คือว่าพอไปถึงที่เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่บอกว่า อ้าว มันมี x อ่ะ เราก็บอกว่า เอ้ย x อ่ะมันคือเป็นตัวเหมือนกับทางธนาคารอ่ะเขาว่า cross ไว้เพราะว่าเราไม่มีชื่อกลางเขาบอกว่าไม่ได้ เพราะถ้าเป็นตัว x ก็คือเนี่ยคือชื่อกลางของคุณ แล้วเราถามว่าจะทำยังไง เพราะว่าก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ที่เราไปยื่นมาไม่มีปัญหาเรื่องการแบบไปเสร็จ receipt การรับเงินนึกออกไหมคะเขาก็เลยบอกว่าให้คุณจะต้องไปทำ refund ที่ธนาคารนี้เอาเงินคืนแล้วไปทำธนาคารอื่น เราก็แกล้งบอกว่าโอ๊ยฉันไม่มีเงินแล้วฉันจะทำยังไงได้บ้างจะช่วยอะไรเขาบอกว่าช่วยไม่ได้เพราะว่าถ้าเอาถึงเอาใบนี้กลับมาเขาก็ไม่สามารถไปขึ้นเงินได้อยู่ดี เพราะชื่อเราไม่ได้มีชื่อกลาง X นึกออกปะ ทีนี้เราก็เลยอ๋อโอเค เราก็เลยเดินเดินกลับไปที่ธนาคารแซนแทนเดอร์เพื่อที่จะบอกให้เขาเปลี่ยนใบเสร็จ ซึ่ง ทางธนาคารบอกว่าไม่สามารถเปลี่ยนใบเสร็จได้ เนื่องจากว่า มันระบบของมันถ้าไม่ใส่ตัว X อ่ะก็จะไม่สามารถ print receipt ออกมาได้ เราก็เลยต้องทำเรื่องแบบ เพื่อที่จะขอทำเงิน refund คืน แล้วปรากฏว่าไงรู้ป่ะ ปรากฏก็คือว่าธนาคารไม่คืนเงินจ้า เขาบอกว่าไม่ใช่ความผิดของเขา แล้ว อ่ะในขณะเดียวกันคือบิวอ่ะจะต้องกลับมาทำเอกสารให้เสร็จ เพราะว่าอีก 3 วันอะ immigration บิวจะหมดอายุแล้ว ซึ่งถ้าเรารอให้ immigration ของเราอ่ะขาดไป overstay ปุ๊บอ่ะคุณจะต้องดำเนินการเอกสาร คือไปทำเรื่องของการจ่ายเงินจ่ายอะไรก่อนที่จะมาทำใบเขียว ซึ่งมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายขึ้นไปอีก ว่ายิ่งคุณอยู่นาน คุณก็ต้องยิ่งจ่ายเงินค่าธรรมเนียมในการอยู่ overstay แพงขึ้น แล้วก็ต้องมาจ่ายค่าทำใบเขียวด้วย นะคะ ทีนี้ก็ต้องไปเสียเงินอีกก้อนหนึ่งกับธนาคารอื่น แล้วก็เช็คทุกอย่าง และเพื่อที่จะไปทำใบเขียว ทีนี้เสร็จปุ๊บ หลังจากที่เราทำ refund เราก็ไม่ได้เงินคืน ทีนี้ก็เลยได้มีการสอบถามกับ ทาง พี่ที่อยู่ที่นี่ว่าควรจะทำยังไง เพื่อที่จะเราได้เงินคืนใช่ไหม เราอ่ะจะต้องเดินทางไปร้องเรียนที่เฟโค
เขาก็บอกว่า
หรือที่ง่ายๆ คือเหมือนแบบสคบ ของบ้านเรานั่นเองอะค่ะ แต่ดำเนินการก็คือเขาก็จะแบบขอรายละเอียดของเรานะว่าแบบเออเราโอนเงินไปอะไรยังไงเท่าไหร่อะไรเงี้ย แล้วก็ใช้เขาบอกว่าจะใช้เวลาดำเนินการประมาณ 2 เดือน นี่ก็ผ่านมาเดือนหนึ่งแล้ว ก็ไม่มีคำตอบกลับมา ซึ่งไงก็คือฝากเตือนเพื่อนๆว่าในส่วนของตัวธนาคาร ถ้าจะต้องไปทำเรื่องเพื่อที่ต้องจ่ายเงินกับทาง government นะคะก็ต้องลองเช็คดูนะคะว่าชื่อยังไงก็ตามแต่กับใบเสร็จอ่ะควรจะต้องตรงกันเลย ไม่ต้องมี X ไม่ต้องมีอะไรทั้งนั้นให้มัน tap เอา ถ้ามัน tap ไม่ได้ก็เปลี่ยนไปทำธนาคารอื่น ถ้าหากเพื่อนๆคิดว่านะคะคลิปนี้นะคะน่าสนใจนะคะ ก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้บิวในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ในส่วนของวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย